รอเลย คิมยองกวังคอนเฟิร์มรับบทนำใน Tell Me It's Love ลุ้นร่วมงานอีซองคยอง ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆซีรีส์ที่กำลังรอผลงานของหนุ่มคิมยองกวังเลยทีเดียวค่ะ หลังมีรายงานออกมาก่อนหน้านี้ว่า คิมยองกวังและอีซองคยอง จะรับบทนำร่วมกันในซีรีส์ Tell Me Is It Love จากนั้นต้นสังกัดของทั้งคู่ก็ได้ออกมายืนยันว่าคิมยองกวังจะปรากฏตัวในซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องนี้ ขณะที่ YG Entertainment ต้นสังกัดของอีซองคยอง เผยว่าเธอได้รับข้อเสนอมา และขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณา Tell Me Is It Love เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกเมโลดราม่าที่บอกเรื่องราวของชายและหญิงที่มาเกี่ยวพันกัน เนื่องจากการแก้แค้น แต่แล้วพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะลืมสิ่งเหล่านั้นไป เพราะต่างรู้สึกเห็นใจกันและกัน พวกเขาเริ่มที่จะค่อยๆเติบโต และเปลี่ยนแปลง จนเข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งนำมาซึ่งเรื่องราวและความรู้สึกที่อบอุ่น ในเรื่องนี้คิมยองกวางจะรับบทฮันดงจิน ชายที่ทุ่มเทบ้างานเพื่อที่จะเก็บซ่อนความเหงาเอาไว้ เขาเจ็บปวดจากความรัก และขณะที่เขาพยายามดิ้นรนกับการเผชิญความโดดเดี่ยวที่เจ็บปวด ชีวิตของเขาก็พบกับความพลิกผัน เมื่อเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าชิมอูจู ขณะที่อีซองคยองกำลังพิจารณารับบทชิมอูจู ที่เผชิญกับเรื่องราวสะเทือนใจเกี่ยวกับครอบครัว เธอมุ่งมั่นว่าจะแก้แค้นฮันดงจิน ที่ส่งผลกระทบกับชีวิตของเธอ แต่เมื่อเธอได้รู้จักเขามากขึ้น เธอเกิดความรู้สึกสับสน และความรู้สึกอื่นๆก็ปนเข้ามา จนทำให้ความอยากแก้แค้นของเธอค่อยๆหมดไป สำหรับซีรีส์เรื่อง Tell Me Is This Love นี้มี plan ที่จะเผยแพร่ให้ชมภายในช่วงครึ่งแรกของปี 2023 นั่นเองค่ะ